สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้าง API Key บน TwitterX นะครับ เป็นระบบโพสต์อัตโนมัติ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะครับ ค่าที่เราจะได้หลังจากเซตเรียบร้อยแล้วก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ค่านะครับ มี API Key มี API Secret มี BEARER_TOKEN มี ACCESS_TOKEN มี ACCESS_TOKEN_SECRET แล้วก็ CLIENT_ID CLIENT_SECRET นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เข้าเว็บไซต์ developer dot x dot com นะครับ พิมพ์ตามนี้เลย ต่อมาให้กดที่ subscribe now เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าแพ็กเกจที่เราเลือกนะครับ มี Basic นะครับ โพสต์เดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ สามพัน โพสต์ ราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ ประมาณ สามพัน กว่าบาท แล้วก็แพ็กเกจ Pro ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์นะครับ ประมาณ หมื่นห้าพัน กว่าบาท แต่ว่าของเราเนี่ยให้แนะนำกด sign up for free account ก่อนนะครับ เราใช้แบบฟรี ฟรีก็จะได้เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย โพสต์นะครับ หน้าต่อมา ระบบจะให้เราอธิบายว่าใช้ API Key เนี้ยไปทำอะไรเพื่ออะไรนะครับ ก็ให้พิมพ์ประมาณนี้เลย ถ้าเพื่อนๆคิดไม่ออกก็กด pause นะครับ แล้วก็พิมพ์ตามผมได้นะอาจจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เช็คบอกนะครับ หนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้นกด submit อ่าเดี๋ยวเราเข้าเบราว์เซอร์จริงๆเลยนะครับ ทำพร้อมกัน อันนี้ผม copy มาแล้วนะครับ อยู่ในหน้าที่สองเลย แล้วก็เช็คบอกนะครับ หนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้นกด submit หน้าต่อมาก็จะเป็นหน้า Portal นะครับของ Developer Portal ให้กดที่ Project and App นะครับ แล้วมันจะสร้าง Default User ให้เราขึ้นขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เรากดที่อันล่างสุดนะครับ นี่ครับ Default Project แล้วก็ที่มันเป็นตัวเลขยาวๆนี้นะครับ เป็น App Detail เสร็จแล้วกดที่ Key and Token อ่าอันนี้ค่าแรกนะครับ API Key and Secret เนี่ย ก็ให้กดที่ Regenerate เสร็จแล้วกดที่ yes generate อ่ามันจะมี สอง ค่านะครับ ก็คือ API key API secret ให้เรา copy มาทีละอันนะครับ แล้วก็เอามาวางที่ notepad ก่อน อันนี้นะครับ แล้วต่อมา API key secret ก็ให้ copy มา อันนี้นะครับ API key secret กด copy แล้วก็วางที่ notepad ต่อไป bearer token นะครับ อยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้ yes I save them อ่า bearer token ให้กด generate กด copy เข้า notepad แล้วก็วาง ต่อมาค่า access token อันนี้นะครับ อันที่ สาม กด generate access token นะครับ ให้กด copy แล้วก็วาง ค่าต่อมา access token secret อันนี้เลยครับ ตามหัวข้อ กด copy yes I save them แล้วก็วาง ต่อมาค่า client ID จะอยู่ที่ อ่ะโทษที มาดูตรงตรงนี้ก่อนนะครับ user authentication settings กด set up นะครับ แล้วก็เลือก read and write direct message แล้วก็เลือก type of app นะครับ เป็น web app automate app or bot แล้วก็ app info ให้พิมพ์ https colon slash slash ให้พิมพ์บ้าน happy com นะครับ เว็บไซต์ ยู อาร์ แอล เหมือนเดิมนะครับ Copy มาวาง อันที่เป็น optional เนี่ย อันนี้เราไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นกด save yes อ่าคราวนี้เราจะได้ค่า CLIENT ID แล้วนะครับ ให้ copy อันแรก CLIENT ID แล้วก็วาง ต่อมา client secret นะครับ อันนี้นะครับ หัวข้อนี้ copy แล้วก็วาง หลังจากนั้นกด done แล้วก็มาให้ confirm save ไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ yes I save it โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการให้ผมเซตให้เนี่ย ก็สามารถส่งค่านี้นะครับ ให้ผมทางไลน์ แล้วเดี๋ยวผมจะไปเซตในระบบให้ นะครับ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวคุยส่วนตัวอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นระบบโพสต์ยังไงใช้งานยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ